สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เรา จะออกไป บินโดรนนะครับเอาโดรนไปบิน นะครับ ไปดูแมลงปีกแข็งที่กำลังบุกวัดนะครับ วัดถั่วแปบ วันนี้เราก็เลยเตรียมโดรนมา เผื่อได้ใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองเอาไปบินดูนะครับว่ามันจะ สู้ลมได้หรือไม่นะครับ ก็ก่อนหน้านี้มันก็บินมาแล้วนะครับมันก็สู้ลมไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไม่ใช่โดรน GPS นะครับเป็นโดรน Wi-Fi นะครับใช้สัญญาณWi-Fi จากโทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าบิน โดยที่ไม่ใช้ Wi-Fi รัศมีก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 150 เมตรอย่างไกลนะครับแต่ถ้า เชื่อมต่อ Wi-Fi กับโทรศัพท์นะครับ การบังคับโดรน ก็จะได้ประมาณ 200 ถึง 250 เมตรนะครับไกลสุดระยะไกลความสูงอยู่ที่ประมาณ 120 เมตรนะครับถ้าเรา เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ถ้าเราไม่เชื่อมต่ออยู่ที่ประมาณ 80 เมตรนะครับเพราะว่ามันอยู่ในโหมดของ โดรนฝึกบินนะครับแต่ กล้อง 2K ชัดมากนะครับ แล้วไม่มี กิมบอลกันสั่นนะครับ เดี๋ยว เราจะไปลองบินดูกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่โดรนก็พร้อมจะบินนะครับเดี๋ยว refresh ค่าก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ก็แบตโทรศัพท์ก็จะหมดพอดีนะครับก็เลยต้อง ชาร์จแบตโทรศัพท์สักครู่นะครับ งั้นเดี๋ยว แบตหมดเพราะว่าต้องใช้หน้าจอสว่างนะครับเพราะว่า แดดค่อนข้างร้อนนะครับ ครับหลังจากที่นำโดรนขึ้น นะครับก็พบว่าลมแรงมากนะครับ ซึ่ง โดรนฝึกบินรุ่นนี้นะครับไม่มีกิมบอล กันสั่นนะครับฉะนั้นต้องใช้ ฝีมือและทักษะในการบังคับโดรน นะครับ ก็ พยายาม บังคับให้มันนิ่งที่สุดนะครับแต่เนื่องด้วย ยิ่งนำขึ้นสูงเท่าไหร่ ลมยิ่งแรงเท่านั้นนะครับก็จะทำให้เห็นได้ว่าภาพ อาจจะมีสั่นไหว เวลาที่เราบังคับโดรนให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังนะครับ กล้อง ก็จะเป็นลักษณะอย่างที่ท่านเห็นนะครับก็จะวูบวาบ เพราะว่าโดรนรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับฝึกบินนะครับ ฝึกทักษะในการบินให้คล่อง ก่อนที่ท่านจะซื้อโดรนราคาแพงมาเล่นนะครับแต่ถ้าเป็น โดรนแบรนด์ดังๆนะครับ อย่าง DJI เขาก็จะมีกิมบอลกล้องกันสั่นนะครับแล้วก็ จะมีระบบที่ สู้ลมได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้ผมเร่ง speed แล้วนะครับ อันที่เวลาที่เห็นภาพนิ่งๆนี้คือ ลมไม่มีนะครับคือลมแบบลมนิ่งมาก ในช่วงที่มีลมแรงๆนะครับผมต้องบังคับ โดรน สู้กับแรงลมนะครับแล้วก็ใช้ฝีมือใช้ทักษะนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ พื้นที่ที่เราบินนะครับต้นไม้ก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็จะต้น ค่อนข้างจะสูงใหญ่นะครับค่อนข้างจะสูงนิดนึง ฉะนั้นทักษะหรือฝีมือนะครับในการบังคับโดรน นะครับฉะนั้น จึงต้องใช้ทักษะเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ไม่เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับที่จะเล่นในพื้นที่แบบนี้นะครับ เด็กๆถ้าจะเล่นนะครับต้องไปพื้นที่โล่งนะครับ แต่พอดีผมนำโดรนไปขึ้นบินดู ไปขึ้นไปสำรวจดูนะครับเป็นการทดลอง ที่อยากจะใช้งานจริง แล้วก็ลองบินขึ้นสำรวจงานจริง ว่าจะใช้ได้ผลเท่าไหร่ นะครับใช้ได้ผลดีไหมนะครับก็พอได้นะครับพอได้อยู่ ในระยะสั้นๆนะครับแต่ในระยะไกลหรือขึ้นบินเป็นเวลานาน ต้องให้ดูทิศทางลมนะครับถ้าลมแรง อย่านำขึ้นบินเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะเกิดอันตรายแล้วก็ โดรนอาจจะได้รับความเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็ นี่ขนาดลงต่ำแล้วนะครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่ นะครับ ลมแรงมากวันนี้นะครับ แต่กล้อง 2K นะครับชัดมากนะครับกล้องชัดมาก ก็โดรนลำนี้อยู่ราคาประมาณ 3,900 นะครับพอดีผม เพิ่งได้มาน้องให้มานะครับให้มา ฝึกบิน แล้วก็ให้มา ทดสอบฝึกฝีมือในการขึ้นถ่ายนะครับก่อนที่ เราจะเล่น โดรนราคาแพงๆอย่าง DJI นะครับ DJI เขาจะเป็นโดรนที่ คุณภาพค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับศึกษามานะครับ แล้วก็เป็นโดรนที่ ใช้ควบคุมโดยระบบ GPS นะครับแต่โดรน ลำนี้ที่ผมขึ้นบินนี้เป็น โดรน Wi-Fi หรือโดรนรีโมทนะครับ ฉะนั้นจึงต้อง ฝึกบินแล้วก็ใช้ทักษะ ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับพูดง่ายๆก็คือ ต้องใช้ฝีมือ นะครับในการ ขึ้นบิน นะครับไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยว หากมีโอกาส ผมจะ นำไปขึ้นบินทดสอบงานอีก ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปคือ ลมแรงนะครับ <laughs> สู้ลมไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่า เป็นโดรน Wi-Fi นะครับ เป็นโดรนฝึกบินนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่โดรน GPS นะครับฉะนั้นภาพก็จะสั่นนะครับ